To our enemies.
แบบไปกับยักษ์เล็กทาเคดะอย่างเงี้ยเล่นสบาย
อ่ะไปไปเดี๋ยว
อืม
PairPink ไปเล่นทางที่ไหนได้เล่นยักษ์เล็กไป
ไปกับซ้ายไปกับตัวอะไรมันก็มันจริงมันไปได้กับทุกตี้ไงแต่
Die trying.
ตี้มันจะขาด
You will not find a better warrior.
คนเติม damage ให้แค่นั้นแหละ
เออเรามาดูว่าจะรอดหรือจะเจ๊ง
<laughs> ไม่รู้อะไม่ค่อยได้เอามาลงแรงก็ถามว่าเล่นเป็นไหมก็ได้
คำนี้โหดคำนี้โหด เกิดข้างบนวะ
แต่แม่งไม่มี ลงตรงกลางด้วย หาของ
ลงมาข้างล่างนี้
โห
I am being
บอก
โอ้ย
attacked!
ว่ากูไอ้สัตว์
I'm under attack.
มีอาวุธไหม
โอ
ไม่มี
้
มีตี้มาเติร์ด
โอเคโอเคโอเค ถอยก่อนทุกคน
ถ้ากระดาษจะตายถ้าทีเดียว
ไม่ได้ละ หลุด
เก็บแดงเก็บแดง
Awaits those who stand against the Empire.
ไปออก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 
เครื่องบนอ่ะ
ไม่มามาฟาร์มทางนี้
Get to my marker.
มีตี้ตรงนี้ ตี้เก็บอีกห้อยตรงนี้
Get to my marker.
โอ้โหแม่งได้ของหมดหมดแล้วมั้ง มีอาวุธฟ้ามั้ง
ไม่มียังใช้สีขาวอยู่เลย
Feel protected.
ยอได้ไหมอ่ะ
I see something that may be of use.
บอกกันเดียวบอกกันเดียว มาไหม
เข้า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 
ไปอยู่
โอ้ยมีคนโดนแพรรี่
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โห
โอ้
ยตายเลย
มันสามตัวดิ
รอก่อน
โอ้โห
ชุบได้ ได้ไวอะ
True warrior knows patience.
หลังหลังหลัง อีกตีหนึ่งมาละ
โอ้ยไม่ทัน
โอ้ยเฮีย
โอ้ my god แม่งโดนยิงเหรอมันแปลงอยู่ข้างบน ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่มันเพิ่งแปลงตอนเราตายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร
โอ้ย
สวยจัดจัด สามตีอะข้างในอะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอะ
ตามได้ข้างนอก
We're back and ready for more bloodshed. I see an item.
Reserve that for me.
ไม่เกี่ยวกับอาวุธม่วงอะ
แพ้พิงให้ PairPink อะ
ลองไป เราตีข้างในแน่โอเค
อันตีเท่าไหร่
ตีเก้าแปด
ยี่สิบห้า
เราควรจะมีเกาะฟ้า
I'm ready to be unleashed.
ไอ้ห้อยก่อน
อาวุธม่วงป่ะ
เอาเอามีอะไรอ่ะ
The only thing I love more than killing
มีดาบพูดอีกแล้วเหรอ
treasure.
นี่กระบอง
มาดิเข้าจะเข้าไหมเนี่ย เขาซัดคนอยู่หน้า
แต่เดี๋ยว
กำลังไป
เกาะขาวนะ <laughs> ไม่มีเกาะฟ้าเลยสัตว์ไล่ไปฟาร์มมัน เจอแล้ว
ยืนยิงเอายืนยิงเอาใครจะเข้าวะนะ
มาเอาอาวุธนี่
The shadow will shortly begin to spread.
I see something that may be of use.
บอกกันละ
I can see our enemies.
เอาซัดกันยัง
ยักแปลง
นี่กันติเฮ้ยมีน้ำด้วย
ไม่มีน้ำหนิงด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยตาย
อุ้ย
น้ำหนึ่งยักษ์
เลยอ่ะ
คนไทยน่ะยักษ์อะ
ก็ยิงยักษ์ดิ
The shadow thickens.
ยิงยักษ์เลยยิงยักษ์เลยยักษ์กันตายละ
เฮ้ยโดนเหตุตายปะน่ะ
ระวังระวัง
Come here and bear arms! The battle is here. The air of triumph awaits!
โอ้ย
Don't let your doctor die!
โอ้ยเบน
True warrior knows patience.
โอ้อยากแปลง
ออกเลยออกเลย
เฮ้ยออกได้ไหม
เอาออกไปออกก่อน
My armor is again up to standards.
ออกมาออกมา
เฮ้ยหุ่นยนต์ตรงนี้อ่ะ
My armor is again up to standards.
นี่จะ ลงลงลงยักษ์ละ ขโมยกล่องม่วงได้สัตว์
ตรงนี้ตรงนี้
สอง
Enemies in the
The enemy is
สองตี้
distance.
getting close.
รอเลย
โอ้โหเหี้ยตาย
เฮ้ยทรายกันอีก บึ้มบั่มอ่ะ โอ้โห
มีตี้หนึ่งมา
ไอ้ตีละครังวะ
มีตี้หนึ่งอยู่เนี่ย
นี่มามาข้างบนนี้
Move here.
Yeah.
นี่เราไม่เตือนอันนี้หรอ
จะกินสติได้เนี่ย
See our foes.
หมอมันจะเข้าไปแล้ว
ตีเบแพ้ ไหนไอ้กี้หนึ่งมันไม่เข้าเหรอ
ยัง ทำไมตัวหนึ่งมาไล่มาตรงนี้แล้ว
Beware, our enemies are here.
มันไปเกิดข้างหลังนะไอ้ตี้นั้นอะถอยถอยมากันถอยมากันแป๊บนึงดูดูนี้ก่อนนี่มีคนเกิดเฮ้ยมันเกิดเฮ้ย
The enemy is getting close.
รอรอ
ทราย
ตายจะตาย
My training has paid off.
Know that you have made a powerful ally.
ตรงนี้ตรงตัวจะตายละ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชนะเอายักษ์เลยเอายักษ์เอายักษ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่จะตาย
No shame in death.
ข้างล่าง
ออกมาถอยมาถอยมาไวเปอร์
หนิง อ๋อ
Your kindness will be repaid.
Know that you have made a
โอ้ย
ไอพิงระวังไวเปอร์
อะไรอะไรอะไร มันไปเอาตัวนู้นแล้ว
ตาย
Beware, our enemies are here.
เฮ้ยถ้าใครได้อันตีอยู่นะ
เอาไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์ไว เปอร์ จะตายละ
I owe you a great debt. No shame.
อย่าอย่าฆ่าให้ไวเปอร์
อ่ะโอ้ยซื้อเดือแบบนึง
ไอ้เหี้ยแก๊ปหมดเก็บไปแก๊ปแป๊บ โอ้โหโดนเข้า
ข้างล่าง
ได้ปะ
ตาย
เนี่ย
ไปเอาข้างบนนี่ข้างบนอะข้างบนอะ
มีอีกตี้มาอีกตี้มา
อยู่ข้างบนชมกันละมั้ง
ยังยังยังมันบวกกันอยู่มาเร็วมาเร็ว
Beware, our enemies are here.
มาเร็ว
รอรอรอตัวหลุด
เฮ้ย
Not even a warrior of my caliber can use this.
เอาตัวหลุดตัวขวา
โดดเข้าโดดโดดเข้าจากโดด
ตัวขวาตัวขวา
ตัวโน้นตัวโน้น
เข้าจากโดดเข้าจากข้างหลัง
See our foes.
เอ่อหมอ
สลิงไปสลิงขึ้นไหมสลิงขึ้นไหมไม่ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาตามแสงดาวอะ ตรงแสงดาวให้ได้
จะตายตัวเนี้ยทีเดียว
ไปไหนแล้ววะ ได้ได้ได้
Possible.
แค่นั้นแหละ
ได้ได้ อ๋อปั๊มยาทีนึง
ไปข้างบนซัดกัน อยู่
reset reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
ไม่มันมันซ่อมดาบ
เอาเลย
อุ้ยระวัง
เอ๊ะจะแปลงอะ มันแปลงยักษ์ยักษ์เล็กมันแปลง
โอ้มันแปลงมันแปลงโอเคหลบแป๊บนึงโอ้ยโอ้ย ติดทรายชิเป่ง
หมออยู่ตรงแสงดาว เอายักษ์เล็กปะแสงดาว
ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
นี่แก๊ปตายให้
เออเอาตัวนั้นไปก่อนเดี๋ยวนี้รอไว้
ทิมละ
ได้ไหมโอเค
ตาย ไล่ไปไล่ไปเลยไล่ไปเลย
โอ้ย ไม่มีฮุก แม่งซื้อมาแป๊บเดียวแม่งหมดอีกแล้ว
มันลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
โอเคโอเคโอเคตามไปเลยมัน
โอ้ยแก๊ปไม่ถึง นู่น
The enemy is getting close.
ชีวิตที่ไม่มีแกปปิ้ง ได้ไหมครับ ลาช็อต
เคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์เลย
Weakling. Quiet. There's no shame in death.
โอ้ย ไปเก็บของอะไรกัน
เหี้ยเข้าไม่ทันละไปนู่น ละ
Get to my marker.
เก็บของกันนะ
Worthy of my skills again.
สกายฟอร์สไอ้เหี้ยทันเดอร์สตอมเนี่ย
That looks like it might be useful.
I'm ready to be unleashed.
ของม่วง
สวยครับ
รออยู่ airdrop นะ
แอเรียนเลน
ระวังนะ
Armor fit for a warrior.
เก็บของแป๊บไม่มียาเลย
เฮ้ยเหี้ยดาบใหญ่เอ้ยดาบเหี้ยอะไรน่ะ
My armor is again up to standards.
มีคนเก็บ airdrop ไปวะ
ไม่เป็นไร
น่าจะ
ดูดอกนี้หน่อย
กดช่องแป๊บ
ม้าเขียวนะม้าเขียว
อยู่อยู่สวิงอยู่เลย
อยู่ไกลนะ
รอแป๊บ
นี่ไม่มียาเกาะเลยนะไปซื้อก่อน
เดี๋ยวทิ้งตังค์ไว้ให้เนี่ย
ได้ไหนวะ
ไกลดิยัง อยู่ที่
ได้แล้ว
That looks like it might be useful.
เดิมเหรอ
เก็บของ
ไม่มียาไง
มาละบอตตี้
ไป
บอตตี้มารวมเลยไปพิงเร็ว
กำลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินอันตีข้างบน หมอกินไปยังอ่ะข้างบนอ่ะ
ไม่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 ได้กินไม่กิน
หมอมันมีอันติแหละอ๋อ
มันเอาแน่ บอกมาเลยอยู่
We go there.
PairPink เล่นเปล่า Thunderstorm อ่ะ
นี่อะไรเลยเลย เล่นนี่เดี๋ยว
เอาสแลดดาวได้เลยปะไม่เล่นขอได้ปะ
ชึบชึบชึบ
อยู่ที่แม่พิงหรือเปล่า
เล่นอะไร เอออ่ะ
อยู่กับสแลดดาว
อยู่นี่อยู่นี่
พี่ไม่ได้เก็บ
เอา
Curious.
<laughs> ไม่ได้ดู
มันมาแล้ว
เออ
อยู่ทางขวานะ
Our adversaries are close.
พี่ก็เห็นไม่ใช่เหรอวะ
We go there.
ใครฮุกผ่านหน้าเมื่อกี้วะ
อืมทำไมมันขึ้นขึ้นหายหายวะ มันหนีเหรอ
มันแอบอยู่เปล่า
เออ มันแปลกๆไม่งั้นมันต้องเข้ามาแล้วอะ
สลิงสลิงเหลือสามว่ะไปซื้อกัน เสียงอยู่ทางหมอทางเนี้ย
ไปดูแล้ว
ไอ้เมื่อกี้นี่ไงเจอละ
I can see our enemy.
ฟินิกไอ้เหี้ย
แต่อันนี้ไม่ใช่ตีแบบตีนะ
วิ่งออกเลย
Fight with your commander!
Join me! We're
โดดแล้วเหรอ
บอกเลยก็ได้
stronger together.
โดนละ
อ่ะ
มาละมามาเล่นได้เล่นได้เล่นได้มันจะตายละ
ไปอยู่ไปอยู่
Death
ตาย
ตายตาย ตาย
The
ตายหาละ
awaits those who stand against the Empire.
shadow will shortly begin to spread.
ตัวเดียวเหรอ
มันน่าจะหลุดนี่ไงเพิ่มมาแล้ว
อืม
ขวา
I see our foes.
Don't let your doctor die.
ตายตายตาย
เคาน์เตอร์มา อ๋อ
May your ancestors forgive your sloppiness.
ตาย นี่
เฮ้ยขอคาตานาโม่หน่อยฮะพี่
ไม่มี
มันเก็บทันเหรอ
The shadow.
ไม่มันอันนี้ไม่ใช่หรอ
มามามาเกิด
Our adversaries are close.
มันเฟนิกซ์ไง
ไม่ใจเย็นเฮ้ยอีกตีเข้าตีเบาตีเข้า
ที่เบลตี้สวยละหนีก่อนเดี๋ยวมั้งอยู่ไหนกัน
หนีไหมอะอาติก็มี
เดินเลย
มันสองตีเลยให้มันตีกันดิ
โอ้ยโดนแพรรี่เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
True warrior knows
เฮ้ยหมอโดน
โอ้โดนเข้าหลัง
มันแปลงมันแปลง
โอ้หนีหนีขึ้นข้างบนก่อน
ขึ้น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 ข้างบนเลยขึ้นข้างบนขาดท่าล่าหมอ
โดนแก๊ป
หนีก่อนนะโยโตนติด้วย
ขาดท่าละขาดท่าละ
วิ่งเหรอ
It's nice to feel protected.
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
หมอโดนอีกตีชัวร์เลย
โดนไอตี้ฟินิกมาวิ่งมาวะ
มันแค้นนะดิ
หมอ
เออเดี๋ยว
ออกออกก่อน
วิ่งออกอยู่ออกได้
ช่วยช่วยช่วย
ออกก่อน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 
ออกได้ออกได้
โอเคเฮ้ยเฮ้ยโดนจริงอีตี้ฟินิกซ์แม่งแค้นเราชัวร์ไปไหนแล้ว
โอ้ยพ่อมึง
It's nice to feel protected.
รวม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 หมอหมออยู่คนเดียวหมอโดนสองตีลุม
ไอ้เหี้ยหมอโดนลุ้มอยู่
<laughs>
Protected.
วิ่งมาวิ่งมาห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 า
ไปไม่ได้
เออเราเราต้องไปรับ
ช่วยได้ ลุกมามันบอกกันแล้วมันบอกกันแล้วไปเลยไปเลย
เออ
เหี้ย
มึงสวยแท้
แม่ง
เพิ่มความกำหมัดเขาซ้ายกันอยู่นะ
มัน
อืมเก็บของได้
ดูดูมันเดียว
มีมีมียากรอบป่ะมียากรอบป่ะ
มีเจ็ดอัน
ขอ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 
นี่ยังขัดอยู่
มาโยนแล้ว
See our foes.
I see something that may be of
โยนแล้วโยน แล้ว
อ่าโอเคไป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 ไอ้ศพเหี้ย
use.
มีคาตานะม่วงอ่ะคาตานะม่วง
นี่มีแก๊ปปะ
I see something that may be of use.
ขอบคุณ ครับ ไปเนี่ยเล่นกูหนักเกิน
นี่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 
We go there.
<laughs> บอกให้โดนหลอกตีลุงถามว่าจะเข้าไปช่วยได้ไหมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะอันติไปแล้วด้วยจับมือได้อย่างเดียว
เหี้ย นี่อยู่นี่
The enemy is getting close.
ลอยไป มึงอันตีไปแล้วมึงก็อืมตาย
May your ancestors forgive your sloppiness.
สิบพี เอ็ม แล้วมั้งกระบองทอง
วิ
ใช้เลยใช้เลย
ขอ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอามาแต่แม่งเล่นยากนะ
ไม่มันเป็นคนไทยเดที่ไล่หมอมาเกตี้ฟินิกอะ
เข้าเข้าเข้าอันตีเท่าไหร่
สามเก้า
สามสิบแปดสี่สิบ
รอก่อนหน่อยก็ได้อยากมีอันติ
A worthy
ชัวร์
แป๊บนึง วิ่งมาดูข้างบนหน่อย
weapon once more.
ๆไม่ซื้อ ของตรงไหนได้บ้าง
That is our destination.
อยากไปช้อปปิ้ง
เฮียหมอหมอไม่ได้ฆ่าใครเลยโดนไล่อยู่คนเดียวเลยเฮียทั้งเกม
<laughs>
เฮียน่าสงสารสัตว์
ก็มันตัวที่ดูอ่อนแอที่สุดแล้วไง
เฮียไทเกดากับยักษ์เล็กแม่งไล่ตีแต่คนอื่นกูโดนไล่เขาไล่ตี
Forward!
จะเข้าไหมอ่ะถ้าถ้าไม่เข้าไปทันวิ่ง
ไหนไกลไหม
เลย
We go there.
เข้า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 
ไม่ไม่ เข้าออกไม่มีอันติแต่ว่าออกมาก็
ไปวัดใจดู
ไปก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยมีคนเข้าครบแล้วไม่ต้องไปแล้ว
เอาล่ะ
ไปหาซื้อของเถอะ
เอออยากซื้อของอ่ะ
That is our destination.
ไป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 เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอตี้ โอ้โอ้
หมอแม่งโดนอีกแล้ว
เออ
โอ้ย มีอันติปะนะไม่มีอีก
จะมาแล้วติอะ
แม่งแปลงละ
The greatest gift of
I need spools first.
let my power flow through you and
My gratitude.
มึงจะเอากูใช่ไหมไอ้สัตว์
become more.
เออ
เอ้ยเอ้ยยักษ์เล็กมันแปลงเหรอ
ใช่
ใช่อย่ายักมันแปลงปล่อยปล่อยปล่อยเลยตอนนั้น
โอเค ตายปะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคยักษ์เล็กอยู่นี่มันไล่นี่อยู่มันไล่นี่อยู่มันไล่นี่
นี่นี่นี่อยู่นี่ ไม่ได้นี่
อ่ะ
นี่เอานี่เอาทางกระจิบมาจ้ะ
ขอที PairPink ไอ้เชี่ย
กลับไปเก็บนะ
PairPink โดดหลบเอฟ
Follow my lead.
เว้ย
เอ้ยอันติมา
I'm ready to
อ๋อเฮียโดนควงบอลโดนควง
แล้ว
It is a beautiful thing.
เอา
ไม่ได้
เอาไปช่วยหมอก็ได้ปะ
เฮ้ยทากระจิบไปข้างหลังทากระจิบไปข้างหลัง
โอ้
I owe you one.
Knows patience.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มให้ปั๊ม
โอ้ตาย
I owe you
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมอค่ะละมาเอาหมอ
True warrior knows patience.
ใจผิดหวัง
โอ้ ไอ้เฮีย
ไอ้แบบพิงนี่หว่า
ที่ PairPink แม่งเด็ดหลบเอฟโอ้โหเว้ยชิบหาย
Too kind.
ไอ้เฮียอุตส่าห์วิ่งมาช่วย
ไม่ไม่นี่ก็นี่ก็ไป
คน
เห็นแดงอยู่
Armor fit for a warrior.
ข้างหน้าเราจะไปหวังเราหวังข้างหน้าปะวะเรารู้ได้ไงว่าจะเอฟให้หรือเปล่าไม่เห็นแดงข้างหน้าก็วิ่งไปข้างหน้าดิ
โอ้ เฮีย ที่ไม่ไว้ใจจิ๋วผิง
ข้างหน้ามันชัวร์
ไม่ไว้ใจจิ๋วผิงแรง
ข้างหน้ามันชัวร์
ไอ้เหี้ยแรงต้นๆของเซิร์ฟเลยวะ
ไม่
เออดูเบส
I see something that may be of use.
ข้างหน้ามัน
ขอตังค์ขอตังค์ไอ้เหี้ยขอตังค์ไปซื้อยาหน่อยครับ
มีหกแปดอ่ะ
ตัวขโมยดิ
Now the fight may resume.
อ่าดรอปดรอปดรอป
นี่ขโมยตังค์หมอมาแปดพันอ่ะ
เหี้ย
อ๋อหมอไม่ต้องเอาแล้วตรงนี้
ไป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 รวมกันที่ร้านไป
ไม่ปั๊มอ่ะไม่ปั๊มอ่ะ
มันไม่มียาเลยเหรอ
นี่มียานี่ตรงนี้ยาเต็มเลยนี่
มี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 
ไม่ได้เก็บยาเหรอเนี่ย
ไปซื้อ
เก็บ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 มาเก็บเก็บมาอยู่
หกอัน ก็ไม่ปั๊มเลยนะ
เผื่อโดนตีเขา
ก็ว่ามันทำไมมันไม่เห็นหมอหมอใส่ซอฟสเต็ปนี่เอง
เดี๋ยว อ๋อ
เหี้ย
That looks like it might useful.
โหเกมนี้ไม่ได้ฆ่าใครเลยวะน่าสงสารจัด คือแบบฆ่าศูนย์อะ
เป็นเหยื่อ
ไอพี่ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
ให้ไปหมดแล้ว เหลือสองร้อย
ขอตั้งหน่อย
That's exactly what I
ขอตังค์ซื้อของซื้อยาหน่อยครับพี่
มีแค่นั้นแหละน้อง
เหี้ยมันมีคะแนนแบบฮุกให้เพื่อนปะวะ
<laughs> จะเอฟให้เพื่อนเพื่อนยังไม่เอา
ที่เพื่อนมันเด็ดหนีเอฟอะไรเหลือ
The shadow will soon spread.
เวลาเหลือเชื่อ เด็ดหนีทำไมอะ
เฮ้ย ใครยิงอะไรมาปะวะ
พี่นาติไปทำละ
แปลก
นี่บอกกันข้างหน้า
I can see our enemy.
ๆเอ้ยมันนี่เหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้ ยิงแป๊บนึงนี่
อ๋อเอามาดิ
เว้ยนัวจัดเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้ อันตียังไม่มาเดี๋ยวขอยิงเอาอันตีก่อน
เอาดิเอาดิเอาดิตาย
Once more.
The next one
ตาย
The shadow spreads.
kill.
หมอมันช้อปปิ้งคิวนะไม่แบ่งกูเลย
The action's over here.
หมอมันโดนแล้ว
โดนอะไร อ๋อ
หลังหลังเอ้ยหลังเอ้ยหลังเอ้ยหมอ
อันนี้มันอันติ
เดี๋ยวผิงอติเลย
ผม
เฮ้ยเดี๋ยวก็รอ
This no longer stands as an insult to my craft.
มันซุปมันซุปอื
I see something that may be of use.
มซุปได้ไง
มึงหน้าด้านเกิน โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีอีกตีมาอีกตีมาอีกตีมา
เอ้ยข้างหลังสแลดดาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดน
ไม่เห็นเลยเหรอ
ออกก่อนดิเหี้ย
เหยียกไม่ไหววะ
นี่ไม่มีอันตินี่ไม่มีอันติ เดี๋ยวเออเดี๋ยวช่วย
อ๋อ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 
เฮ้ย
Let my power
โอ้ยโยโตมันอันติเล้
โอ
ย มันจะเอาหมอหมอตายแน่
กูเป็นเหยื่อลมอีกแล้วเหรอ
<laughs>
วิ่งมาวิ่งมา
ช่วยยังไงวะ ช่วยไม่ได
แพ้แพ้พิกช่วยหมอดิ
้ ไม่มันสับอยู่เนี่ยท่านี่อ๋อ
เฮ้ยมันทำพี่อะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
I'm ready.
เอาข้ามมาดิ
I prefer to save
ไอ้เหี้ย
โยโตโยโต
วางไปเลย
but
โยโต
you got my way.
Beware, our enemies
เออเดี๋ยว
เอามันดี
are here.
Sorry.
ไม่เอาอะไม่เอา ใครเอาเอ้ยเอ้ยอย่าปั๊มยาให้เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนนี่มีกรุ๊ปฮิวเอ็ดมันฮิว
Thank
I owe
เล่นไปเล่นไป
you.
you a debt.
เล่นไปปั๊มให้
หมอต้องฆ่ามันนะเว้ยมันทำให้เจ็บ
นี่กูรัดแม่ง
เหี้ย
ข้างล่าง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 
ว่าเกมนี้เกมนี้มันแปลกๆนะ
เหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนโดนเติร์ดทั้งเกมเลยเหี้ย
อยู่ไหนวะ
ชอบไม่ใช่เหรอชอบ
เฮ้ยปืนใหญ่ทอง
เออมันชุบเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว
Now the fight may resume.
เนี่ยตีให้ ปุ่ม
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้
I prefer to save lives, but
ดีใจด้วย
เออเหี้ยกูขอฆ่าคนหน่อยเหี้ย
ดีใจด้วย <laughs> ถึงกับต้องขอกันแล้วล่ะ
เกมมันโง่
อุ้ยได้มาก่อนอะ
แบบว่าโยโตะฉันสับคนอื่นก็ได้นะเว้ย
อืมอืม
จริงแฟร์พิงก็ยืนข้างๆอ่ะ
มีทองสองเล่มไอ้เหี้ย
ก็เหมาเลือดน้อยไง
ธนูทองอีก เบสแอโร่แล้วก็เจดมีดอีกไอ้เหี้ย แอดแวนฮิลกรุ๊ปฮิว
ไม่ได้เก็บอะไรเลยอะศพตรงนั้นอะ ไปช่วยหมออย่างเดียวดีหมอแม่งโดนลุมสอง อันนั้นอติยัดเลยอุ๊ยลืมอะ
เคาน์เตอร์หน่อยเฮ้ย
เฮ้ย มันจะไม่โดนเลย เฮ้ยโดนละโดนละ
อ้าวเหี้ย
ใครไม่เคาน์เตอร์
เราแหละ เคาน์เตอร์ได้ทีเดียวโมจัด
<laughs>
นี่เคาน์เตอร์ไปสามพาเคาน์เตอร์ไปสองสามสามครั้ง บอกเขาเลยนะ โอ้ค่าไปสิบเลยเหรอโอ้
เฮ้ยค่ะไปหกเลยอ่ะ
มีใครเน้นมี มีมีคะแนนฮิวให้ไหมครับ ฮิวอย่างเยอะเลยครับพี่
พี่ให้ตัวเองเปล่าเพราะว่า
ฮิวอย่างวะ ไหนไหนฮิว
จะตายตลอดเวลา
ฮิวหมื่นแปด ปั๊มยาตัวเองวะเนี่ย
ตายจะตายอยู่ตลอดเวลาเลย
มันจะตายตลอดอะดิ
พี่ปิ่งบอกกูไม่ไหวกูไม่ไหวเดี๋ยวกู
โดนไล่กระทืบอยู่คนเดียวเอาอะไรไปสู้วะ